ขุนแผนหลวงพ่อไสวอันนี้ตะกรุดทองคำอย่างนี้ก็ 4,000 บาท 5,000 บาท อันนี้เป็นกิ่งคุ้มเกล้าเนื้อเงินพิมพ์ใหญ่มีพิมพ์เดียวมั้งเนื้อเงินอย่างนี้ก็องค์ 3-4 พันนะแต่ก่อน 6-7 พันเดี๋ยวนี้ก็ย่อลงมา 3-4 พัน นี่ไม่ได้ขายนะอันนี้บอกว่าราคาที่ว่าเราควรรู้นะ อันนี้เหรียญพระแก้วบล็อกธรรมดาอย่างนี้ก็ 2,000 บาท นะถ้าบล็อกนิยมก็ 5,000 6,000 ถ้าเนื้อเงินก็เป็นหมื่นนะ อันนี้ก็หลวงพ่อสีหมอกพระชลบุรีพระไม่แพงนะเนื้อเงิน 3,000 บาท 2,000 บาท 2-3,000 บาท พ่อคล้ายสวยๆ 20,000 ฝ่า รูปเหมือนปั๊มนะพ่อคล้ายแบบนี้ก็ประมาณสภาพนี้ นักเล่นต่อพี่อยู่ 7,000 พี่ซื้อมาหมื่นนะอย่างนี้ก็ตีไปหมื่น
10,000
อ่ะเอาไปกี่องค์เนี่ย1 2 3 4เอาไป6 องค์ก่อนนะโอเค
ค่ะ